ราดหน้าหมูหมอกหมูหมัก
หน้ามี หมูหมัก
หมูหมึกพูดไม่ชัดเลยหมู
หมู
หมึก
หมูกุ้งสวัสดีค่ะวันนี้แม่เก๋กับน้องฟาร์มจะมาทำราดหน้าหมูหมัก
สวัสดีค่ะ ราดหน้าหมูหมัก หมูหมักนะ
หมูหมัก
ไม่ใช่หมูหมึก <laughs> วันนี้แม่เก๋จะทำราดหน้าค่ะเส้นหมี่ขาวแล้วก็หมูหมักในช่อง
หมูหมักในช่องฟาลูกเข้าครัว
พาลูกเข้าครัว มาดูวิธีการให้น้องฟาร์มเป็นคนปรุงเลยนะโอเคไหมคะ
วันนี้นะคะมี เส้น
เส้นหมี่ขาวเดี๋ยวแม่จะผัดให้
ก็ไข่
วางไว้เลยครับแต่อันนี้ครับน้องหมูสัน
เราจะขยำเลยหรือเปล่า
ใช่แม่เตรียม
ขยำเลยเหรอ
แม่ใส่เครื่องปรุงมีกระเทียม พริกไทยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็ไข่ น้อง
ตอนนี้เรามีถุงมือ
ขยำขยำ
ยำ
ใช่เราจะหมักให้หนูให้หมูมันนุ่มครับน้อง
ให้หนู
<laughs> ให้หนูมันคือหมูครับ ขยำให้เรียบร้อยเลยนะ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีของน้องทำแล้วเดี๋ยว หน้าที่แม่จะผัดเส้น
ดูหมูสิดูหมู
เครื่องปรุงของเรา น้ำซุปวันนี้
หมูแบบดิ้มดิ้ม
น้ำซุ ปต้มโครงไก่ใส่ฟ้าไทยด้วยผักแม่เก๋ก็แช่น้ำขยำเลยขยำเลย
จะขยำเลยเหรอ ให้มัน
ให้มันซึมเข้าไปในเนื้อหมู เครื่องปรุงอะไรก็ซึมเข้าไปในเนื้อหมู
เข้าซึมเข้าไปในเนื้อหมู
ใช่แล้วหมูมันจะนุ่มแล้วเราก็จะได้รสชาติ
นุ่ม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 
ขั้นตอนต่อไปแม่จะทำผัดเส้นก่อนนะ
โอเค
หน้าที่น้องทำตรงนี้นะ น้องกินเส้นหมี่กรอบหรือว่าหมี่ขาว
มีกรอบ
โอเคแม่จะทำหมี่กรอบให้น้องก่อนนะ
อืม
<laughs> กินแต่เส้น แล้วหมักหมูยังไม่เสร็จอีก ขโมยของเขาอะ ขโมยอะขโมยอะ
ลงไปเลย
เอาไข่ลง
ไปลงไปเลย
ไม่เห็นเหรอ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
น้องฟาร์มตอนนี้น้ำซุปแม่เก๋
แม่เก๋
อ๋อมันเดือดแล้วเดี๋ยวจะขอใส่ผักเพราะว่าย่าทวดจะกินผักเปื่อยๆ
เดี๋ยวพ่อขอใส่เองหน่อย พ่อขอใส่เองหน่อยได้ไหม
อ่ะ ใส่ผักให้หน่อยใส่ผักให้หน่อย
ไปหยิบใส่
ใส่เลยใส่เลยใส่ไม่ต้องขี้หรอกแม่จะหยิบเลย
นี่พ่อขอหยิบไหม พ่อขอหยิบ
แม่ล้างมือแล้ว
ล้างเหมือนกันแล้ว
ใส่เลยครับใส่เลย
ใส่ให้หมดเลย
ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
ตอนนี้ก็เดือดโอเคแล้วนะน้องใช้ได้แล้วเตรียมใส่ถ้วยใส่จานได้เลยครับเรา เป็นยังไงครับน้อง
อร่อย
อร่อยตรงไหนครับ
ตรงนี้
ตรงนี้ <laughs> ลองดูซิว่าอร่อยขนาดไหน อร่อยหมี่กรอบอร่อยน้ำซุปอร่อยหมูน้องฟาร์มไหม ไปดูสิ ยะทวดฝีมือน้องฟาร์มยะทวด อร่อยฝากอะไรเพื่อนๆไหมครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้ำปลากับแม่เก๋ด้วยนะบ๊ายบาย